สนามบิน ห้าหมื่น ล้านสุดภาคภูมิใจของชาวกัมพูชาเปิดวันเดียวเจ๊งไร้เงานักท่องเที่ยวเขมรดึงสติคนในชาติเลิกทำตัวขายขี้หน้าค่ะ เรียกว่าเมื่อวันที่ เก้า ที่ผ่านมาค่ะทำเอาชาวกัมพูชาฉลองใหญ่เปิดสนามบินนานาชาติเตโชตาขเมารับผู้โดยสาร สิบห้า ล้านคนต่อปี ประชาชนชาวกัมพูชานะคะร่วมเฉลิมฉลองการเปิดใช้งานท่าอากาศยานนานาชาติเตโชตาขเมาสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ของกรุงพนมเปญที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับการเดินทางที่เพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคโดยสนามบินแห่งนี้ก็มีศักยภาพรองรับผู้โดยสารได้ถึง สิบห้า ล้านคนต่อปี การเปิดสนามบินเตโชตาขเมาถือเป็นก้าวสำคัญของกัมพูชาในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมทางอากาศเชื่อมต่อประเทศกับเครือข่ายการบินระดับโลกพร้อมทั้งช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในอนาคตบรรยากาศในวันเปิดนะคะก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจชาวกัมพูชาทั้งจากในเมืองและต่างจังหวัดต่างเดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานในช่วงเวลาสำคัญของประเทศค่ะสนามบินแห่งใหม่นี้ถูกวางเป้าหมายให้เป็นศูนย์กลางการเดินทางแห่งยุคใหม่ของกัมพูชาและเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงการเติบโตและความพร้อมของประเทศในการต้อนรับนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจากทั่วโลกด้วยค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมดูเหมือนกัมพูชาเนี่ยจะเน้นแต่การเปิดสนามบินใหม่ปรับปรุงให้หรูหราแต่ไม่เน้นการปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยวและก็พัฒนาประชากรภายในประเทศค่ะเพราะว่ามีสนามบินใหม่สุดหรูไปก็เท่านั้นทาไรนักท่องเที่ยวซึ่งจากภาพที่เห็นนะคะก็คือมีแต่ชาวกัมพูชามาเที่ยวเล่นมาตั้งวงกินข้าวมาทำกิจกรรมต่างๆแต่ก็ยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆเดินทางมาที่สนามบินแห่งนี้โดยก็มีรายงานเสียงอ้างเสียงลือแบบหนาหูว่าสนามบิน ห้าหมื่น ล้านเปิดวันเดียวเตรียมเจ๊งไร้เที่ยวบินนักท่องเที่ยวขอทานแห่มาเต็มหลังเขมรคุยโวแซงสนามบินสุวรรณภูมิในวันที่เปิดใช้สนามบินนะคะสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าสนามบินแห่งนี้เป็นประตูสู่โลกใบใหม่แห่งกัมพูชาและเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศและก็บอกว่าสนามบินเตโชแห่งนี้จะเป็นการพลิกโฉมอุตสาหกรรมการบินและเศรษฐกิจประเทศโดยจะเข้ามาแทนที่สนามบินนานาชาติพนมเปญค่ะการคมนาคมทางอากาศเป็นหนึ่งในช่องทางการขนส่งที่สำคัญซึ่งช่วยเชื่อมโยงนักท่องเที่ยวภาคธุรกิจการเมืองและภารกิจต่างๆทั้งยังเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของประเทศโดยเฉพาะเมื่ออิงกับนโยบายที่ชัดเจนในการดึงดูดการลงทุนและความสัมพันธ์ทางการทูตดังนั้นกัมพูชาจึงได้พยายามเสริมสร้างและขยายขีดความสามารถอย่างแข็งขันในการสร้างสนามบินนานาชาติแห่งนี้เพื่อรองรับความต้องการด้านการเดินทางที่เพิ่มขึ้นและเชื่อมโยงผู้โดยสารโดยเฉพาะผู้ที่มีจุดหมายปลายทางคือกัมพูชาโดยเรื่องนี้นะคะก็มีคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะเช่นจีนก็ช่างลงทุนให้เขมรนะสัมปทานจีนก็กินไปหลายสิบปีเขมรก็ติดหนี้จีนต่อไปหนี้เพิ่มเรื่อยจ่ายไม่ไหวก็ยึดแบบที่สร้างให้ศรีลังกาบังคลาเทศนั่นแหละไม่มีให้ฟรีหรอกท่าเรือสนามบินครบยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางจีนเลยเหลือทางรถไฟเชื่อมต่อเสร็จจีนแน่นอนรอบข้างสนามบินเนี่ยก็ยังเป็นป่าเป็นทุ่งนาอยู่เลยทำไมชอบทำอะไรแบบคนไม่มีการศึกษาสร้างได้สร้างไปจะเอาใหญ่แค่ไหนก็สร้างเถอะสร้างแล้วแค่บินภายในประเทศยังไม่มีเครื่องมาลงเลยแล้วต่างประเทศใครจะมาเป็นเมืองท่องเที่ยวหรอเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์หรอเป็นศูนย์กลางการเงินหรอก็ไม่คาสิโนก็สู้ที่อื่นไม่ได้จะมีทำไมสนามบินสร้างทำไม สร้างให้ใครมาเอออันนี้ก็น่าคิดนะคะขณะที่ชาวกัมพูชาด้วยกันเองค่ะก็เริ่มแล้วค่ะขอร้องประชาชนหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมหวั่นเสียภาพลักษณ์ประเทศค่ะโดยสนามบินเตโชนะคะเป็นสนามบินแห่งใหม่ของประเทศก็มีชาวบ้านเนี่ยปูเสื่อนั่งพื้นดื่มแอลกอฮอล์ค่ะบางคนเนี่ยไปทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมถึงขั้นที่ว่ามีการเต้นเบรกแดนซ์บีบอยกันกลางสนามบินเลยทีเดียวค่ะเออเอากับเขาสิก็เรียกง่ายๆนะคะว่าโอ้โหในประเทศเนี่ยก็เริ่มยีกันเองแล้วอย่าทำให้ประเทศเราอับอายขายขี้หน้าไปมากกว่านี้ค่ะเพราะว่ากันว่าในประเทศแบบนี้นะคะไปดูคลิปที่เขาเต้นบีบอยกันหน่อยดีกว่าค่ะ
Ladies and gentlemen,
ហោះហើរ នាព្រឹក ថ្ងៃនេះគឺថា មានការចាប់អារ ម្មណ៍ ទុះ
welcome to Phnom Penh, the capital and largest city of Cambodia.
ខ្លាំងមែនទែន អាកាស យានដ្ឋាន អន្តរជាតិ តេជោ
Phnom Penh is the pearl of the Cambodian crown,
នេះ
a millennium-old capital on the banks of the Mekong River. As the political, economic, and cultural Ladies and gentlemen,
ហោះហើរ នាព្រឹក ថ្ងៃនេះគឺថា មានការចាប់អារ ម្ម ណ៍ ទុះ
welcome to Phnom Penh, the capital and largest city of Cambodia.
ខ្លាំងមែនទែន អាកាស យានដ្ឋាន អន្តរជាតិ តេជោ
Phnom Penh is the pearl of the Cambodian crown,
នេះ។
a millennium-old capital on the banks of the Mekong River. As the political, economic, and cultural
เรียกว่าชาวกัมพูชาแห่มาชมสนามบินแห่งนี้จำนวนมากนะคะสนามบินนานาชาติเตโชค่ะที่สร้างขึ้นบนพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ในเขตกันดารสตึงจังหวัดกันดารและบางส่วนของเขตบาติจังหวัดตาแก้วห่างจากใจกลางกรุงพนมเปญประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรทำให้ล่าสุดนะคะมีนักวิชาการเนี่ยออกมาเตือนประชาชนเหล่านี้ค่ะให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพราะจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศสำหรับพิธีเปิดสนามบินอย่างเป็นทางการนะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ